สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆครับผม <coughs> มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวกินแลง แพรวา เมื่อยคัก ก็เลยให้ตาหน่อยเฮ็ดกับข้าว กินเองเลยเฒ่าว่าซั่น อยากกินหยังกะเฮ็ดเองว่าซั่น ฮะ ไปเมืองพี่น้องว่าตาหน่อยได้หยัง สิเฮ็ดหยังกินแลง กับข้าวเจ้าแพรวาหุงข้าวไว้ให้แล้ว เนาะ บ้านทุ่งบ้านทุ่งฝนเพิ่งตกลิ้นไปครับผม มาวันนี้โชว์ฝีมือเอง ขอเสียงนะครับ จะผัดเนื้อ ใส่ใบโหระพาครับผม ใส่น้ำมันลงไป เนี่ยตาหน่อยเนี่ยติดมันนิดๆครับผมนี่แหละ ที่ตาหน่อยมาก แล้วก็ตาหน่อยโขลกกระเทียมกับพริกแห้ง อือหือ รอน้ำมันเดือดนะครับผม ใบโหระพากับต้นหอมครับผม อ่ะ มาเมืองกันเลย เผ็ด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  เฮ็ดกับข้าวกินเองครับผมแค่ว่าเหนื่อย แค่ว่าเหนื่อยก็เลย เอ้าเฒ่าอยากกินหยังก็เฮ็ดกินเองโลดเด้อว่าซั่น ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเพิ่นเมื่อยเนาะ จั่งใดก็ บางเที่ยเฮ็ดงานมันก็เมื่อย บ่เป็นหยังครับผม เราก็สามารถเฮ็ดกับข้าวได้เพราะว่าแพรวาบ่กินข้าวแลงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เราก็ เพราะว่าตาหน่อยกินผู้เดียวนะ อื้อหือ คั่วหอมๆครับผม เฮ็ดกับข้าวง่ายๆสไตล์ตาหน่อยนี่ล่ะ พอได้ราดข้าว แพรวาบ่กินข้าวแลงครับผม มันก็เลย อ่ะ ผงนัว รสดี มีทุกอย่างก็ใส่มีทุกอย่างครับผม สไตล์ตาหน่อย ที่แรกว่าสิผัดกะเพราขี้คร้านเข้าไปในบ้านครับผม ใส่เนื้อที่เตรียมไว้ครับผมเนื้อออกสิติดมันเนี่ยนะพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ โอ้ ที่แรกว่าสิผัดกะเพรา ที่ข้านเขาไปซื้อ เฮ็ดกินเองพี่น้อง เอานั่งข้างนี้ก่อน มันฉุน จะผัดแห้งหรือผัดน้ำก็ได้นะครับผมแต่ว่าส่วนมากจะหน่อยสิ ให้มีน้ำนิดนึง เพราะว่ามันจังสิได้ ราดเขา สังเกตเมืองถ้าตะหน่อยเฮ็ดกับเขาต้องมีน้ำเวลากินกับข้าวเจ้า มันต้องมีน้ำครับผม เนี่ยส่วนหนอก ส่วนหนอกของงัวนี่แม่พี่น้อง มันจะนิ่ม ผัดให้มันสุก ใส่น้ำไปนิดนึงครับผม เฮ็ดกินเองตามสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง สูตรของตาหน่อยตรงนี้น้ำคลุกพริก บ่แม่นแกงเด้อ นี่น้ำน้ำนัวมันลาดเข้าบัดนี้เว้ย รอเดือดแป๊บนึงครับ อ่ะ เราก็มาปรุงรสเลยครับผม ตาม อัธยาศัยครับผม ใส่ผงนัว รสดี น้ำตาลครับผม น้ำมัน น้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนแกงนี่แหละอืม นัวๆแล้วแต่ความมักของเจ้าของ ซีอิ๊วขาว แป๊บนึง แก๊สอาจสิบ่ฮ้อนเท่าใด เพราะว่าลมมันพังครับ เดี๋ยวชิมดูหน่อย อืม เอารสชาติที่คุณต้องการ น้ำตาลนิดนึง รสชาติที่คุณต้องการนะครับผม ขอบอกว่ารสชาติที่คุณต้องการ เห็นปะ แต่หน่อยโอเคแล้ว กะ อันนี้ผักล้างแล้วด้วยพี่น้อง ใส่ต้นหอมใบโหระพา ตาหน่อยเด็ดไว้ในนี่ ต้นหอมใบโหระพาครับผม เฮ้ย ดำ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ง่ายๆได้กับข้าวแลงแล้ว วันที่เมียเหนื่อยเราก็สามารถทำกับข้าวกินเองได้ เนาะพี่น้อง อาจสิ บ่ถืกใจผู้ใดแต่ว่าถืก ถืกปากเจ้าของก็พอ ขอบคุณครับไปก่อนสวัสดีครับ